เครื่องสีข้าวที่ปัญหาแกนสีข้าวสึกบ่อยๆ ตะแกรงหกเหลี่ยมแตกบ่อยข้าวสารออกมาไม่สวยไม่เต็มเมล็ด ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพียงแค่คุณลูกค้าเลือกเครื่องสีข้าวไอเทครุ่นใหม่ล่าสุดซีรีส์ 21 Pro Max สีข้าวออกมาได้สวยแค่ไหน ปัญหาทั้งหมดนี้จะแก้ไขอย่างไร มาชมกันเลยค่ะ เมื่อไฟเกิน 220 โวลต์แล้ว สามารถยกเบรกเกอร์ขึ้นได้เลย สับคันโยกไปที่ระบบสีข้าวค่ะร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกได้ 100% เดี๋ยวเจนจะสาธิตให้ดูนะคะ รุ่นนี้นะคะตะแกรงร่อนข้าวสาร 3 ชั้น วัสดุพรีเมียมมากสแตนเลสแท้ทั้งชุดเลยค่ะ ลูกค้ามาดูกันเลยค่ะว่าข้าวสวยเต็มเมล็ดแค่ไหน รุ่นนี้นะคะ สีข้าวรอบเดียวได้รำหยาบทันที สามารถนำรำนะคะ ไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์หรือปุ๋ยค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไซโลขนาดใหญ่พิเศษนะคะ ช่วยดูดสิ่งเจือปนต่างๆ และช่วยดูดรำได้ดีมากๆค่ะ ป้องกันรำตีกลับเข้าห้องเครื่อง ห้องเครื่องบดโม่สแตนเลสแท้ทั้งชุดเขาพัฒนาวัสดุพรีเมียมมากขึ้นนะคะ สามารถบดละเอียดหรือหยาบได้ตามความต้องการค่ะ รุ่นนี้นะคะใช้ล้อเหล็กอย่างดีนะคะ มาพร้อมระบบเบรกในตัวเคลื่อนย้ายสะดวกมากๆค่ะ คุณสมบัติทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 29,000 บาท เราอัปเกรดฟังก์ชันแต่เราไม่อัพราคานะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ เลือกรุ่นที่ใช่ ปัญหาทั้งหมดนี้จะหมดไปค่ะ